มือข้างหนึ่งของเขาในกระจก ค่อยๆยกขึ้นมาแตะที่บานกระจกจากข้างใน ก่อนที่จะเริ่มเคาะเบาๆ เสียงเดียวกับที่เคยได้ยินในห้องเก่า กรวิทย์กรีดร้องลั่น รีบกดกริ่งเรียกพยาบาลจนหมดสติไป ยามดึกในคืนที่เดือนมืด ถนนสายเล็กที่ตัดผ่านทุ่งร้างนอกเมืองเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบหญ้าแห้งกรอบและก็แสงไฟหน้ารถที่กวาดไปมาในยามมืด ทันใดนั้น เสียงเบรกดังลั่นพร้อมกับเสียงกระแทก ที่เหมือนโลกทั้งใบมันสั่นสะเทือน กรวิทย์ หนุ่มวัยสามสิบปีผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน หลังจากที่เลิกงานกะดึก ถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างจัง ร่างของเขากระเด็นกระแทกพื้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงไปทันที เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางแสงไฟขาวสว่างจ้าในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล กลิ่นยา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และเสียงเครื่องวัดชีพจรตีกลับมา เหมือนความจริงกำลังย้ำเตือนว่าเขารอดมาได้ แต่บางอย่างมันไม่เหมือนเดิม กรวิทย์ถูกย้ายไปพักฟื้นในห้องรวมของผู้ป่วยอาการหนัก ห้องกว้าง มีเตียงเรียงกันแค่สี่เตียง ทว่ากลับเงียบเกินกว่าเหตุจนน่าขนลุก คืนแรกที่เขานอนพักอยู่ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินผ่านหัวเตียงของเขาในยามดึก ทำให้เขาตื่นขึ้นมากลางดึก ทั้งที่พยาบาลก็ไม่ได้เดินเวรในช่วงเวลานั้น เขาหันขวับไปยังต้นทางเสียง เห็นเงาดำสูงโปร่ง ยืนอยู่บนข้างเตียงของผู้ป่วยอีกคนหนึ่ง ใบหน้ามืดสนิท ไม่มีเค้าความเป็นคน และมันก็หันมามองเขาช้าๆ กรวิทย์กั้นหายใจ ความเย็นเฉียบไหลทะลุผิวกาย เขาหลับตาแน่น ภาวนาให้สิ่งนั้นหายไป พอรุ่งเช้าเขาก็รีบเล่าเรื่องให้กับพยาบาลฟัง แต่กลับได้รับคำตอบว่าเตียงนั้นไม่มีคนอยู่มาเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ คุณเห็นอะไรเหรอ หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน กรวิทย์พยายามที่จะหาเหตุผลให้กับตัวเองให้เชื่อว่า สิ่งที่เห็นอาจเป็นภาพหลอนจากยา หรือว่าอาการบาดเจ็บทางศีรษะ แต่ความรู้สึกหนาวเย็นก็ยังเกาะอยู่ตามต้นคอแล้วก็ปลายเท้า ทำให้เขาไม่สามารถลืมภาพเงาดำนั้นได้ คืนนั้น เขาพยายามที่จะฝืนตัวเองให้นอนเร็วที่สุด ไม่อยากที่จะลืมตาตื่นมากลางดึก แต่ว่าก่อนที่เขาจะหลับ เขากลับได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนคนขยับตัว เสียงเตียงสั่นเบาๆมาจากเตียงข้างๆที่ว่างเปล่า เขาค่อยๆหันไปดู เห็นเพียงเตียงเปล่าที่ผ้าปูถูกล้างยับ เหมือนมีใครเพิ่งลุกขึ้นไป แต่ก็ไม่มีใครเดินเข้ามาในห้องนั้นเลยสักคน เช้าวันรุ่งขึ้น กรวิทย์ก็ตัดสินใจถามคนไข้เตียงริมสุดที่ชื่อว่าลุงเชิด แก่แล้วแต่ก็นิ่งขรึม เมื่อคืนคุณลุงได้ยินอะไรไหมครับ ลุงเชิดก็ตอบโดยที่ไม่มองหน้า ได้ยินทุกคืน แต่ฉันก็ไม่กล้าลืมตานะ กรวิทย์ขมวดคิ้ว เสียงอะไรเหรอครับ เสียงคนหายใจแผ่วๆน่ะ เดินวนอยู่ข้างเตียง เตียงที่ไม่มีคนอยู่มาตั้งแต่มีคนตายบนเตียงนั้นแล้วเมื่อสองอาทิตย์ก่อน กรวิทย์หายใจแทบที่จะหยุดเต้น ก่อนที่เขาจะถามต่อ เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นที่หน้าประตูห้องสามครั้ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กรวิทย์กับลุงเชิดก็มองหน้ากันโดยที่ไม่พูดอะไร และลุงเชิดก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา คืนนี้มันจะกลับมาอีก เพราะว่ามันเริ่มที่จะเลือกคนใหม่แล้ว คืนนั้นกรวิทย์พยายามที่จะไม่สนใจคำพูดของลุงเชิด แต่ลึกๆเขาก็รู้ดีว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติจริงๆ เขาเริ่มนอนไม่หลับ หันซ้ายหันขวาอยู่บ่อยครั้ง จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงตีสอง ในห้องที่มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากโคมเล็กที่หัวเตียง และก็ลมหายใจแผ่วเบาของคนไข้เตียงอื่นที่ยังหลับอยู่ ทันใดนั้น เสียงขยับผ้าม่านดังแผ่วเบา เหมือนมีใครสอดมือเปิดผ้าม่านรอบเตียงของเขา เสียงดังสู้ กรวิทย์ก็ลืมตาโพลง เหงื่อไหลอาบหน้า ทั้งที่บรรยากาศนั้นเย็นเฉียบ ก็แอบมองลอดผ่านช่องม่านที่เปิดแง้มออกมาช้าๆ เหมือนกับว่ามีคนกำลังยืนอยู่อยู่ข้างเตียง ในเงามืดนั้น ก็เห็นร่างขาวซีด มือยาวเกินมนุษย์ แต่อยู่ที่ขอบเตียง เส้นผมยาวรุงรังปิดใบหน้า กรวิทย์พยายามที่จะกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงหลุดออกมา มือขาวซีดนั้นก็เริ่มที่จะไล่ตามขอบเตียง แล้วก็เลื่อนขึ้นมาจับข้อเท้าของเขาอย่างเย็นเฉียบ เขาดิ้นสุดชีวิต ถีบตัวถอยหนี แต่ก็ไม่มีใครตื่น ไม่มีใครได้ยิน เขารีบลุกพรวดขึ้นมา สะดุดกับสายวัดชีพจรล้มลงไปที่พื้น ก่อนที่จะคลานหนีออกจากม่าน เมื่อเขาตั้งสติได้แล้วก็มองกลับไป เตียงของเขากลับว่างเปล่า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้าพยาบาลก็เข้ามาตรวจ แล้วก็ถามว่า เขาลุกออกจากเตียงทำไม กล้องวงจรปิดหน้าห้องไม่ได้บันทึกภาพใครเลยตลอดทั้งคืน กรวิทย์ได้แต่นั่งนิ่งไม่กล้าพูดความจริง แต่ในใจเขาก็รู้มันไม่ได้อยู่ในแค่เงาอีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน กรวิทย์ขอย้ายออกจากห้องเดิมทันที แพทย์และพยาบาลต่างเข้าใจว่าเขาคงเกิดอาการหวาดกลัวจากอุบัติเหตุ หรืออาจได้รับผลกระทบจากสมองที่ยังไม่หายดี เขาถูกย้ายไปอยู่ที่ห้องใหม่ ห้องส่วนตัวที่มีเพียงเขากับกระจกบานใหญ่ที่ติดผนังตรงปลายเตียง คืนแรกในห้องใหม่ กรวิทย์พยายามที่จะไม่มองกระจก แต่ยิ่งหลบสายตา เขากลับรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ในนั้น เที่ยงคืน เงาในกระจกก็เริ่มผิดปกติ มันไม่ใช่เงาของเขา แต่มันเป็นเงาของใครบางคนในชุดผู้ป่วยสีซีด ผมยาวรุงรัง และก็มีรอยแผลเวอะหวะเต็มตัว กำลังจ้องมองเขาอยู่ที่กระจกอีกด้านหนึ่ง กรวิทย์ใจเต้นอย่างแรง เขาค่อยๆขยับลุกออกจากเตียง แล้วก็เดินเข้าไปใกล้กระจก แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้หัวใจของเขาแทบที่จะหยุดเต้น ใบหน้านั้นมันคือใบหน้าของเขาเอง แต่เป็นเขาที่มีเลือดอาบทั่วตัว ดวงตาขุ่นมัวไร้แววชีพ มือข้างหนึ่งของเขาในกระจก ค่อยๆยกขึ้นมา แตะที่บานกระจกจากข้างใน ก่อนที่จะเริ่มเคาะเบาๆ เสียงเดียวกับที่เคยได้ยินในห้องเก่า กรวิทย์กรีดร้องลั่น รีบกดกริ่งเรียกพยาบาลจนหมดสติไป เช้าในวันถัดมา เขายืนยันและขอออกจากโรงพยาบาลทันที ทั้งที่แพทย์ยังไม่อนุญาต เขาไม่เคยกลับไปเหยียบที่โรงพยาบาลนั้นอีกเลย หลังจากเหตุการณ์นั้น กรวิทย์หรือใครๆที่รู้จักในนามชื่อเดิมว่า โต๊ะ ก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับใครอีกเลย จนกระทั่ง ยี่สิบสี่ ปีต่อมา เขาเริ่มต้นเล่าเรื่องนี้กับคนแปลกหน้าในค่ำคืนหนึ่ง เหมือนต้องการเตือนใครบางคนว่า บางครั้งสิ่งที่ตามเรามาออกจากโรงพยาบาล อาจไม่ได้อยู่ข้างหลัง แต่มันอยู่ในเงาที่เรามองอยู่ทุกวัน หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล กรวิทย์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย เขาลาออกจากงาน ตัดขาดจากเพื่อนฝูง ย้ายกลับมาอยู่บ้านเก่าชานเมืองที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ เขาเก็บตัวเงียบๆในห้องเล็กๆอยู่ชั้นบน ปิดผ้าม่านทุกบาน ล็อกประตูทุกชั้น เวลาผ่านไปเกือบสองเดือน ไม่มีใครได้พบเขาอีก ไม่มีเสียงโทรศัพท์ ไม่มีการตอบแชท แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าภายในห้องนั้นเกิดอะไรขึ้น กรวิทย์ไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่า เขานั่งนิ่งอยู่บนเตียง ตาเบิกโพลง มองไปยังผ้าม่านผืนหนึ่ง ซึ่งปลิวไหวเบาๆอยู่ตลอดเวลา แม้หน้าต่างจะปิดสนิท ทุกครั้งที่ผ้าม่านขยับ จะมีเสียงบางอย่างดังตามมา เสียงดังกึก กึก เสียงประตูไม้เก่าที่ไม่มีใครเปิด แต่ก็ดังกระเพื่อมอย่างแผ่วเบา เหมือนมีใครพยายามที่จะแง้มออก จากฝั่งตรงข้ามความจริง กรวิทย์ไม่อยากที่จะเชื่อ แต่ก็ไม่อาจที่จะหลีกหนีได้ ในห้องเล็กๆนั้น เขารู้สึกร้อนวูบวาบที่ข้างหูทุกครั้ง ที่ผ้าม่านมันเคลื่อนไหว เหมือนเสียงกระซิบแผ่วๆวิ่งวนเวียนอยู่ในโพรงหู มันยังอยู่ มันยังไม่ได้ไปไหน วันเวลาผ่านไป วันแล้ววันเล่า เขาก็ยังนั่งอยู่ท่าเดิม เฝ้ามองผ้าม่านผืนนั้นจนดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยเส้นเลือด ทุกครั้งที่ผ้าม่านไหว เขาจะสะดุ้งเฮือกทันที มือกำผ้าปูที่นอนแน่น ร่างกายก็เริ่มที่จะผ่ายผอม จนโครงกระดูกเริ่มที่จะโผล่ชัด คืนหนึ่ง ความอดทนของเขาขาดผึงทันที กรวิทย์ยิ้มอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาวาวโรจน์เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ถ้ามันยังอยู่ในม่าน งั้นฉันจะเอามันไปด้วย ไม่มีใครหนีใครได้อีกแล้ว เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินไปหาผ้าม่านที่ปลิวไหว จากนั้นเขาก็ตุกมันลงมาทั้งผืน เขากางผ้าม่านออก เหลือเพียงความมืดทึบที่ล้อมรอบร่างกายเขาเอาไว้ แขนทั้งสองข้างก็แนบลำตัว ขาเหยียดตรง เหมือนกับว่าร่างของเขาเป็นมัมมี่ ภายในผ้านั้นมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองกับหัวใจที่เต้นแรงดังกองศึก นาทีแรกผ่านไปเงียบสนิท นาทีที่สอง เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างผ่านเลื้อยผิวหนัง นาทีที่เจ็ด ความอึดอัดก็เริ่มที่จะครอบงำ พอนาทีที่สิบ กรวิทย์ก็เริ่มดิ้น ร่างกายบิดงอในผ้าพันแน่น แต่ก็ไร้ผล เขาเหมือนติดอยู่ในโลกที่ไม่มีใครได้ยิน เสียงหอบ เสียงกลืนน้ำลาย เสียงกระซิบของใครบางคนที่อยู่ข้างใน จนกระทั่งนาทีที่ยี่สิบ ทุกอย่างเงียบลง ไม่มีการเคลื่อนไหวอีก ร่างที่ถูกพันมิดชิดด้วยผ้าม่านก็นอนแน่นิ่งอยู่กลางห้อง และม่านที่ควรที่จะเงียบสนิท ก็ปลิวขึ้นอีกครั้ง เสียงดังกริก เสียงประตูแง้มเองเบาๆ เหมือนกำลังเชื้อเชิญผู้มาเยือนคนใหม่
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ฟังแล้วรู้สึกมีความหลอนบ้างไหม <laughs> คือมันยังไม่มี sound ที่ sound แนวหลอนนะเกิดเอา sound เก่ามาใส่ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่บุ้งจะหาดู sound ที่มันดูหลอนๆ เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะปุ๊บปั๊บคือลงเรื่องหลอนเลย เพราะว่าพี่บุ้งเสียงไม่ค่อยจะดีแล้วค่ะ อยากจะเก็บเสียงเบาๆไว้บ้างนะคะและในช่วงนี้นะคะ ทั้งสองช่องของพี่บุ้งจะไม่ค่อยมีบทสนทนาในนิทานนะคะ เพราะว่ามันใช้เสียงค่อนข้างเยอะอืมคนเดียวอ่ะพี่บุ้งบางทีมีสามเสียงสี่เสียงตัวละครคือคนเดียวอ่ะ แล้วเสียงของพี่บุ้งมันก็จะแบบสั่นๆ มันคุมเสียงไม่ได้แล้ว มันค่อนข้างจะเสียเส้นนะ <laughs> ถึงไม่มีบทสนทนาแต่ก็คิดว่าเอ่อก็น่าจะดีเหมือนเดิมอะค่ะ พี่บุ้งก็จะเพิ่มเนื้อหาให้มันเข้มข้นมากกว่าเดิมเนาะ ทดแทนกับที่บทสนทนาหายไปนะคะ ก็ขอให้เข้าใจว่า เอ๊ะ พี่บุ้งเดี๋ยวนี้ไม่ทำบทสนทนาแล้วเหรอ บางคน บางคนชอบให้มีการตอบโต้กันไง ใช่ไหม